ในช่วงนี้พื้นที่ภาคใต้เนี่ยฝนกระหน่ำเลยลมแรงมีพายุเข้านะครับเป็นอิทธิพลของพายุที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดียนะครับแต่ว่าประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบในทั่วทุกภาคเช่นเดียวกันนะครับแต่ล่าสุดครับที่พังงาที่เกาะยาวมีเรือประมงพื้นบ้านไปคุณตาเนี่ยออกไปหาปลาวัย70 ปีนะครับคุณตาคนนี้ออกไปคนเดียวด้วยปรากฏว่าไม่กลับเข้าฝั่งครับพอชาวบ้านเขาไปตามก็เจอเลยนะครับว่าเรือมันจมอยู่ในท้องทะเลแต่คุณตาตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยครับ
ค่ะ
ชาวบ้านที่อำเภอเกาะยาวนะครับนำเรือออกไปค้นหาเรือหาปลาของคุณตาก็เชมอาสารักษ์นะครับวัย70 ปีแล้วนะครับเป็นชาวประมงพื้นบ้านที่อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาหลังจากที่คุณตาออกไปหาปลาตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็หายไปเลยนะครับครอบครัวก็เป็นห่วง ดังนั้นเมื่อวานนี้ก็เลยออกตามหากันทั้งวันเลยทีเดียวทีมค้นหาออกตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับ แล้วก็ไปเจอเป็นคราบน้ำมันที่บริเวณที่ตกปลาเนี่ยแหละครับแล้วก็มีคนเห็นบอกว่าเรือของคุณตาเนี่ยอยู่ตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายเลยอยู่ทางทิศใต้ของเกาะไข่ครับช่วงประมาณ4ไมล์ทะเลก็เลยประสานขอความช่วยเหลือในการค้นหาจากทางตำรวจน้ำเองก็ดีจากสำนักงานเจ้าท่าก็ออกกันค้นหานะครับ แน่นอนครับพอไปถึงในพื้นที่ครับทางประมงพื้นบ้านในพื้นที่ก็ร่วมกันค้นหากันไปด้วยเนี่ยนะครับไปพบเรือประมงของคุณตาครับจมอยู่พร้อมกับเครื่องยนต์ แต่ว่ามันจมในลักษณะแบบนี้ครับเอาขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ยากลำบากมากพอสมควร พอดำน้ำลงไปตรวจสอบครับก็อยากจะไปดูว่าในเรือเนี่ยยังมีอะไรอยู่บ้างหรือเปล่าแล้วคุณตาอยู่ตรงไหนอย่างไรปรากฏว่าไม่พบคุณตาก็เฉมนะครับ ก็เลยออกกันตามหา ต่อครับว่าคุณตาถูกพัดไปสู่ตรงไหนอย่างไรเผื่อจะเข้าไปทำการช่วยเหลือได้นะครับก็ออกไปตามหาตามกระแสน้ำเนี่ยแหละครับ สุดท้ายต้องยุติการค้นหาชั่วคราวครับเนื่องจากคลื่นลมในทะเลค่อนข้างแรงนะครับภาพด้านซ้ายมือเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าโอ้โหฟ้ามืดทะมึนเลยนะครับแล้วก็ลมแรงพายุก็เข้าด้วยนะครับ เรือที่จมอยู่ตอนนี้ก็เอาขึ้นมายังไม่ได้นะครับก็เลยต้องคงผูกทุ่นเอาไว้ตามแนวในทะเลเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไปกู้กันในลำดับต่อไปนะครับทางกู้ภัยทางชาวบ้านก็จะช่วยกันค้นหากันอีกครั้งขอให้คุณตาปลอดภัยนะครับ
ค่ะ